คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม เรามากันที่เรื่องจากเมลวันนี้เป็นหน้าที่ของเจ๊หวี สวัสดีเจ๊หวี
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ไฟสองหน้าดีเว้ย
เหลืองเลยอะ
เหมือนเป็นดีซ่านนะ ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยมีไฟอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ให้หนูหมุนไปทางนู้นนิดนึงไหม
ไม่นี่แหละกำลังดีแล้วเขาตั้งไฟไว้ดีแล้วจะได้ส่องอันนี้ด้วย
โอเค ค่ะ
ดูหน้ามันขาวอยู่แล้วนะพอไฟส่องนะมันได้เลยนะ <laughs> อ่ะเรื่องจากเมล
เรื่องจากเมลวันนี้นะคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจากคุณมุกคุณมุกบอกว่าวันนั้นเนี่ยคุณมุกเขาจะไปที่บ้านของแฟนเขา
ครับ
ซึ่งพักอยู่ที่ตึกตึกหนึ่งค่ะคือตึกเนี้ยด้านบนจะเป็นที่พักของตำรวจส่วนด้านล่างจะเป็นสน
ครับ
วันนั้นนะคะมีงานเทกระจาดพอดีคุณมุกกับแฟนเนี่ยเขาก็ขี่รถขึ้นไปบนตึกชั้นสองซึ่งเป็นที่จอดรถค่ะ
ครับ
พอขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยตรงกลางมันจะมีโถงลิฟต์นะ คุณมุกเขาก็หันไปเขาก็เห็นว่ามียายคนหนึ่งอ่ะยืนจูงมือหลานรอลิฟต์อยู่ข้างหน้าลิฟต์ ยายคนนั้นค่ะใส่เสื้อคอกระเช้ากับผ้าถุงผมเป็นสีขาวและส่วนเด็กเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่อายุประมาณ5-6 ขวบได้ค่ะ
ครับ
น้องน่ารักมากเลยตัวอ้วนๆแล้วก็ไว้ผมโก๊ะอ่ะพี่มีเปียยาวๆตรงกลางหัว แต่ใส่ชุดลายการ์ตูนสีน้ำเงินค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เขาจอดรถเสร็จเขาก็หันไปมองลิฟต์อีกทีหนึ่ง เหมือนกับว่าลิฟต์มาหรือยังก็เป็นจังหวะที่ยายกับหลานนะคะกำลังเดินเข้าลิฟต์พอดีคุณมุกเขาก็แอบคิดในใจนะว่าโอ๊ยเขาไม่รอแน่เลยอะแล้วเขาก็มองจนลิฟต์ปิดไปค่ะพอคุณมุกเดินไปถึงหน้าลิฟต์เนี่ย
ครับ
ก็มองไปที่ไฟบอกชั้น ปรากฏว่าไฟมันยังอยู่ชั้นเดิมก็คือชั้นที่คุณมุกรอลิฟต์อยู่นั่นแหละ
อ้าวแสดงว่าคุณยายเข้าไปแล้วไม่ได้กดชั้นอื่น
ใช่เขาก็เอะใจว่าเอาเขาไม่กดลิฟต์หรอกดลิฟต์ไม่เป็นหรอ
อ่า
แต่พอเขากดเปิดลิฟต์ ปรากฏว่าลิฟต์ว่างไม่มีคน
เฮ้ย
คุณมุกเขาก็ยืนเหวออยู่แป๊บหนึ่งค่ะแล้วแฟนเขาก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่เข้าลิฟต์ไปล่ะ
อืม
คุณมุกเขาก็แบบช็อกๆอ่ะเดินเข้าไปแบบเออเอออยู่
อืม
พอเข้าไปได้ปุ๊บเขาหันหลังมาเขาก็ไปยืนจ่อหน้าประตูลิฟต์แบบคนที่พร้อมออกอะค่ะ
อ่าอ่า
ส่วนแฟนอะยืนอยู่ข้างหลังพอลิฟต์เปิดได้เขาบอกว่าเขารีบพุ่งออกทันที
อ่า
พอเข้าไปถึงห้องพักของตัวเองเนี่ยแฟนก็ถามว่าเห็นใช่ไหม
อืม
คุณมุกก็เลยเล่าที่เจอให้แฟนฟัง
อืม
แฟนบอกว่าแฟนน่ะเห็นแค่ยายคนเดียวนะส่วนคุณมุกอ่ะเห็นทั้งยายแล้วก็หลานคุณ
คือแฟนไม่เห็นเด็ก
ใช่ค่ะ
อืม
คุณมุกบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะเห็นจะๆแบบนี้ทั้งที่ตอนนั้นมันเวลาแค่ทุ่มเดียว
อืม
แล้วไฟหน้าลิฟต์ก็สว่างมาก
ครับ
สรุปว่าสองคนนี้เขาน่าจะมากับรถกู้ภัยแหละเพราะวันนั้นรถกู้ภัยมาหลายคัน
อืม อืม
ค่ะ
คือมันเป็น ลิฟต์ในโรงพยาบาล
มันเป็นเหมือนข้างล่างมันเป็นสถานีตำรวจแหละแล้วก็วันนั้นเขามีงานเทกระจาด
อ๋อผมฟังไงเป็นโรงพยาบาลนะเนี่ยเอาเป็นสถานีตำรวจ
ใช่ อืม
มีงานเทกระจาด
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะมากับรถมูลนิธิ
ใช่
แล้วงานเทกระจาดก็คือเขาเทกระจาดให้กับวิญญาณสัมภเวสี มารับ
ปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนแถวหน้าบ้านหนูเทกระจาดเนี่ยก็จะเหมือนกับเขาจะเอาข้าวสารเอาอาหารแห้งมาให้กับคน
แต่นั่นจะเป็นคนนะ
เป็นคนใช่แต่ตามรถกู้ภัยอาจจะมารับด้วยอาจจะมาเอาของพวกนี้ไปแจกจ่ายหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้
แล้วเขาก็ลงมาจากรถกู้ภัยเนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยส่วนมากเขาจะอยู่ติดที่นะก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือไม่ หรือว่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่
เขาอาจจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะไรอยู่นั้นแหละ
อาจจะกดลิฟต์ไม่เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ ค่ะ
นะฮะอ่ะเชิญ
เรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องจากคุณเกตนะคะเขาบอกว่าวันที่เกิดเรื่องมันเป็นวันแรกของวันสงกรานต์หลังจากที่เขาทำบุญที่วัดเสร็จค่ะพี่สาวเขาก็ชวนให้ขับรถเข้าไปในเมืองเพราะว่าเขาจะไปพาหลานชายก็คือลูกของพี่สาวเนี่ยแหละไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ครับ อืม อืม
อากาศวันนั้นอะฟ้ามันปิดก็คือเมฆเยอะมากขมุกขมัวเหมือนฝนจะตกอะค่ะ ทางที่จะเข้าไปในเมืองมันจะมีสองเส้นนะคือเส้นถนนมิตรภาพ ซึ่งทางนี้แน่นอนว่ารถติดพี่เพราะเป็นทางหลักช่วงเทศกาลด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีอีกทางคือทางเส้นอำเภอจักราชกับท่าช้าง
อืม
เขาอะเลือกที่จะขับไปทางจักราชค่ะเพราะว่าโดยปกติเส้นนี้รถจะไม่เยอะ
อืม
แล้วก็บางช่วงมันเป็นถนนที่เป็นสองเลนขับสวนกัน
ครับ
มันค่อนข้างอ้อมอะแล้วก็เปลี่ยวแต่ช่วงเทศกาลอะมันก็จะมีรถเพิ่มขึ้นมาค่ะทำให้รถไม่ติด
อืม
คุณเกดเขาขับมาเรื่อยๆแหละความเร็วไม่เกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาขับไปเขาก็มองข้างทางไปเรื่อยๆอ่ะ ข้างทางเนี่ยมันจะเป็นสวนมันสำปะหลังกับป่าเมาะป่าละเมาะ
อืมอืม
แล้วก็จะมีบ้านคนเว้นเป็นช่วงๆ พอเกือบจะถึงท่าช้างค่ะ มันมีศาลเพียงตาหลังหนึ่ง
อืม
เป็นบ้านไม้หลังคาสีแดงเลยอะถ้าขับเข้าโคราชเนี่ยเขาบอกว่าจะเห็นศาลเนี่ยตั้งอยู่ซ้ายมือ
อืม
แล้วก็ตรงศาลจะมีต้นไม้ขึ้นรกครึ้มไปหมดเลยค่ะทั้งที่เส้นนั้นอ่ะมันไม่ได้ครึ้มขนาดนี้ แถวนั้นไม่มีบ้านคนอยู่เลย
อืม
ศาลแถวนั้นนะเขาบอกว่าจะมีพวกศาลพระภูมิเก่าที่ถูกทิ้งอยู่เยอะมาก
อืม
ปกติเนี่ยเวลาขับเขาก็จะชอบมองหันไปมองแล้วก็คิดไปนู่นไปนี่ว่าเออตัวนี้มันหลอนดีเนาะถ้าขับมากลางคืนก็คงน่ากลัว
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยคุณเกดกับพี่สาวเขาก็หันไปมองตรงศาลพร้อมกันเหมือนปกติค่ะ
อืม
สิ่งที่คุณเกดเห็นก็คือมีทั้งคนผู้หญิงผู้ชายหนุ่มสาวคนแก่แล้วก็เด็กยืนอยู่ตรงซากศาลเก่าๆ
ครับ
แต่ในยืนในลักษณะที่มองถนนเฉยๆเหมือนยืนนิ่งๆอะค่ะ
อืม
และด้วยความที่คุณเกดเขาขับช้าๆเขาก็มองจนขับผ่านไป แล้วก็ยังเหลียวหันไปมองนะ เขาก็ยังเห็นว่าคนกลุ่มพวกนั้นน่ะก็ยังมองตามรถมา
อืม
พอขับผ่านมาได้เนี่ยคุณเกดเขาก็หันไปมองหน้าพี่สาวพี่สาวก็หันมามองด้วย แล้วก็พี่สาวก็ถามคุณเกดว่าเห็นคนไหม
ครับ
คุณเกดก็ตอบว่าเห็น เขาก็เลยพูดพร้อมกันแหละว่าถ้าเห็นพร้อมกันน่ะก็คงเป็นคนแหละเนาะแต่จริงๆแล้วไม่น่าจะใช่คนหรอก
อืม ครับ
อืม
ก็ไม่น่าใช่เพราะมันเห็น
ไม่น่าใช่หรอก คนคือเขาลักษณะยืนนิ่งๆเหมือนในหนังที่เราเห็นว่ายืนมองตามถนนนี้ว่าไม่ใช่คนหรอก
อืม เนาะ
ค่ะ
มันก็มองได้หลายอย่างคือถ้ามองว่าเป็นคนสติไม่ดี ก็ได้ไหม
มันจะกลุ่มใหญ่เกินไปแล้วมันมีทุกวัยัด้วยใช่
มันจะใหญ่ไปม นเยอะไป เออนะฮะอ่ะเรื่องที่แปด
ค่ะ เรื่องที่เก้าค่ะ
เรื่องที่สาม
คนส่งคนเนี้ยเขาส่งมาเขาขอไม่เอ่ยนามเขา
ได้สิ
หนูก็เลยขอตั้งชื่อเขาว่าคุณพร
คุณพร
คุณพร
อืม
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณพรกับแฟนค่ะ
ครับ
ย้อนกลับไป2 ปีที่แล้วคุณพรกับแฟนเนี่ยทำงานที่เดียวกัน
อืม
ทำงานอยู่แถวถนนราชพฤกษ์
ครับ
แต่ว่าบ้านเขาจะอยู่ตรงซอยวัดลาดประดุกบางบัวทองนะเขาบอกว่ามีวันหนึ่งเขาเลิกงานเสร็จเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านค่ะคือแฟนเป็นคนขับ
อ่า อ่า
เส้นทางก่อนถึงปากซอยวัดลาดประดุกเนี่ยมันจะมีทางเลียบคลองเล็กๆที่ผ่านโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งมันจะทะลุตรงวัดได้เลยค่ะ
อืม
ปกติเขากลับทางนี้กันแหละแต่วันนั้นเนี่ยพอผ่านทางแยกที่จะมีอีกแล้ว คือมีคนเอาสารอะมาทิ้งตามข้างทางเต็มไปหมดเลย
อืม
พอผ่านตรงนั้นคุณพรเขาบอกว่าเขามองกระจกมองข้างของรถมอเตอร์ไซค์ด้านหน้า คือคนซ้อนมันจะสามารถเห็นตัวเองในกระจกได้ใช่ไหมคะ
อืม
พอมองกระจกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นมีผู้หญิงผมยาว
อืม
เอาคางมาวางตรงหัวไหล่ของตัวเอง
คางมาวะเออ
เออตอนนั้นเขาช็อกมากเลยค่ะพี่
อ่า
กอดเอวแฟนแน่นเลยไม่พูดอะไรไม่คุยกับแฟนเลย
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่กล้ามองกระจกด้วยทีเนี้ยแฟนก็ขับรถเร็วขึ้นแบบเร็วผิดปกติ ซึ่งเวลาตอนนั้นมันแค่6 โมงเย็นเองนะทีนี้เนี่ยพอขับจนถึงวัดเลี้ยวเข้าวัดปุ๊บ
ครับ
แฟนก็ถามว่าเมื่อกี้เห็นอะไร
อืม
เจอคำถามเนี้ยเขาตกใจเลยเขาก็เลยย้อนถามแฟนว่าพี่เห็นอะไร
อืม เออ
เขาก็ตอบกลับมาว่าเขาเห็นผู้หญิงอะอยู่ข้างหลังพร ผมยาวๆแล้วก็ทำให้คุณพรเนี่ยขนลุกกว่าเดิมเลยค่ะ
อ่า
คุณพรบอกว่าใช่ เขาอะเห็นผู้หญิงอยู่ข้างหลังเหมือนกันตอนที่ผ่านแยกตรงที่เป็นศาลตรงที่เขาเอามาทิ้งเยอะๆอะ
ครับ
เขาก็ขนลุกทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้ากลับมาทางนี้อีก
อ่า
ทิ้งช่วงห่างไปเป็นปีๆ
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยศาลพวกนั้นที่ถูกทิ้งอ่ะก็ไม่อยู่แล้วค่ะอืม
อืม คือทั้งคู่เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกัน
นะครับเห็นว่าเป็นลักษณะของผู้หญิง
ผมยาว
อยู่ตรงหัวไหล่
ใช่ค่ะ
เอาคางเกยเหมือนติดรถมาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ากลัวนะ สมัยก่อนพูดถึงเส้นนี้นะถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาบอกขึ้นชื่อมาก
ใช่วัดลาดประดุกใช่ไหมพี่
เออเขาบอกเปลี่ยวเปลี่ยวมาก
ดังดัง ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเจริญแล้วมั้งไม่รู้
ไม่รู้แถวนนทบุรีอะนะ
เออเออ
ก็ไม่แน่ถ้าดึกๆก็อาจจะเปลี่ยวอยู่
เพราะแต่ก่อนเนี่ยไอ้เจ้าดีเจต้นหอมเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบ้านเขาอยู่แถวนั้นเขาบอกสมัยก่อนน่ะโอ้เปลี่ยว
อืม ค่ะ อืม
เปลี่ยวแบบน่ากลัวมากอ่ะแต่เดี๋ยวนี้น่าจะเจริญแล้วมั้งตามวันเวลา
แต่ยุคสมัยอะนะ
เออประมาณนั้นนะฮะ
ก็น่าจะเหมือนวัชรพลอะนะพี่ที่เมื่อก่อนก็เปลี่ยว
โอ้วัชรพลแต่ก่อนนี่แท็กซี่ไม่กล้าเข้าเลยนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โห ข้างในเจริญหมดแล้ว
เจริญแล้วเจริญแล้ว
มีแต่หมู่บ้านทางด่วนขึ้นเต็มไปหมด
ใช่ค่ะ
บ้าน ร้างหายไปหมดแล้ว นะฮะมาเรื่องต่อมา
เรื่อง เรื่องสุดท้ายเรื่องที่สี่จากคุณปุ้ยนะคะ
ครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ6 ปีที่แล้ว
อืม
คือเรื่องนี้เขาบอกว่ามีวันหนึ่งเจ้านายคุณปุ้ยอ่ะ
ครับ
เขาได้ขนของที่สั่งมาแล้วก็เอามาส่งไว้ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละไปฝากเก็บไว้ที่บ้านพักของพนักงาน
อืม ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าบ้านพักพนักงานเนี่ยพนักงานอยู่เยอะแต่ห้องพักมีน้อย
อืม
ก็เลยปรากฏว่าไม่มีที่ให้คุณปุ้ยได้นอน
ครับ
คุณปุ้ยเนี่ยเขาก็เลยต้องมานอนที่ห้องรับแขก
อืม
วันนั้นคุณปุ้ยเขาบอกว่าเขากลับจากที่ทำงานค่ะเขาเห็นว่ามันมีกล่องวางอยู่ในห้องรับแขกเยอะแยะหมดเลยหลายใบ
อืมอืม
คุณปุ้ยเขาก็ไม่สนใจอะไรค่ะ พอตกกลางคืนช่วงตี 2กว่าๆเขาบอกว่าเขาเริ่มรู้สึกตัวว่าที่นอนที่เขานอนอยู่มันยุบตัวลง
ครับ
ในขณะที่ที่นอนยุบอะคือตัวคุณปุ้ยเขานอนตะแคงขวาอยู่
อืม
ขาขวาเนี่ยนะเหยียดตรงส่วนขาซ้ายอะพี่มันยกสูงแล้วก็ปลายเท้าอยู่ตรงหัวเข่าขวาพี่นึกออกไหมอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ทำให้ช่วงล่างของขาขวามันว่างไง
อ่า
ที่นอนตรงขาขวาตรงนั้นนะคะเขาบอกว่ามันค่อยๆยุบตัวลง
เฮ้ย
ตรงใกล้ๆน่องซ้าย
อ่า
ลักษณะเหมือนถูกคร่อมอยู่อะ แล้วก็มีการขยับจากปลายเท้าเคลื่อนมาตรงหัวเข่า
อ่า ครับ
จากหัวเข่าเลื่อนลงไปปลายเท้าอยู่เงี้ย ขยับอยู่สักพักก็ค่อยๆขยับออกตรงปลายเท้าไปค่ะ
อืม
พอรู้สึกว่าที่นอนเนี่ยมันเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วคุณปุ้ยเขาก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
พอเช้ามาเขาก็รีบโทรถามเจ้านายว่าเมื่อวานอะเอาอะไรมาไว้ที่บ้านบ้าง
อืม
เจ้านายก็บอกว่ามีเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งร้านตุ๊กตาชายหญิงต้อนรับที่เป็นไม้
ครับ
พอเจ้านายบอกแค่นั้นแหละเขาก็รีบไปชะโงกดูแล้วเขาคิดในใจว่า น่าจะใช่แน่ๆ
อืม
เพราะว่าเขาฟังเรื่องนี้มาเยอะแล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาไม้สวัสดีไงเขาก็เลยบอกให้เจ้านายรีบมาขนของออกจากบ้านไป
ครับ อ่า
เรื่องเป็นประมาณนี้ค่ะ
ตุ๊กตาไม้สวัสดีอีกแล้วเหรอ
อันนี้หนูไม่ชอบเลยหนูว่าน่ากลัว
ผมเคยฟังเรื่อง คือหรือว่ามันอยู่ที่ไม้วะ มันอยู่ที่ไม้เขาเอามาแกะสลักเอามาจากไม้อะไรไง
หรือว่า หรือไม่ก็ตุ๊กตานั้นอาจจะมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
ก็นั่นแหละก็ส่วนมากก็จะมาจากร้านแกะสลักแหละแต่ที่มาที่ไปอ่ะคือเอาไม้อะไรมาแกะสลัก แล้วหลังจากที่แกะสลักแล้วมีอะไรเคยเข้ามาแฝงอยู่เพราะมันมีเรื่องเล่าจากไอ้ไม้ตุ๊กตาไม้สวัสดีเนี่ยผมจำได้ว่าใน The Ghost Radio เนี่ยมีอยู่เรื่องนึงน่ากลัวมาก
ใช่ใช่ค่ะ
นะผมจำเรื่องไม่ได้แล้วว่าชื่อเรื่องอะไรแต่จำได้ว่าเล่าใน The Ghost เนี่ยแหละน่ากลัวแล้วก็นานแล้วด้วย
อืม
นะครับอันนั้นคือเรื่องจากเมล
ค่ะ
นะครับที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งเข้ามาอย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ใช้วิธีการแบบนี้เนี่ยนะฮะพิมพ์เรื่องราวมาแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com
ค่ะ
นะฮะช่วงท้ายรายการทั้งเจวี่แล้วก็น้องแบงค์สลับสับเปลี่ยนกันคนละ1วัน
ค่ะ
นะครับมาเล่าเรื่องจากเมลให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันไม่ต้องเป็นเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญก็ได้นะอย่างที่บอกจะเขียนเมลมาพูดคุยสนุกสนานสอบถามข้อมูลอยากจะแซวใครเขียนถึงใคร ถามว่าเจวี่อายุเท่าไหร่น้องแบงค์มีแฟนหรือยังได้หมดเลยส่งเข้ามานะอันไหนตอบได้เลยก็ให้มันตอบ
ค่ะ อืม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android